คลิปนี้นะคะ พิชาจะพามาชมรถ usedcar เข้าใหม่ สอง รุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พิชานะคะ All About BMW ค่ะ วันนี้พิชาจะพามาดูรถ usedcar สอง รุ่นด้วยกันนะคะ ในรุ่น ห้าสามศูนย์ อี M Sport Pro กับอีกรุ่นหนึ่งคือ สามสามศูนย์ อี M Sport Pro จัดไปเลยค่ะ คันนี้ ห้าสามศูนย์ อี M Sport Pro ปี สองพันยี่สิบสี่ สวยจบครบในคันเดียวเลยค่ะ เลขไมล์เพียง สามพัน กิโลเมตร ไมล์น้อยมากๆค่ะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ราคาเพียง สามล้านสี่หมื่น บาท ถูกลงไปเกือบล้านเลยค่ะ เลขไมล์น้อยกว่ารถ test drive อีกนะคะ รีบเลยนะคะ เดี๋ยวพิชาจะพาไปชมรถอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ เป็นรุ่น สามสามศูนย์ อี M Sport Pro แอล ซี ไอ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร การชาร์จไฟฟ้า ชาร์จไฟฟ้าแบบเสียบปลั๊กปกติทั่วไป สามารถชาร์จได้เต็มจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที โหมด อี วี วิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกลสูงสุด หกสิบ กิโลเมตร เลขไมล์เพียง สองหมื่นเก้าพัน กิโลค่ะ ราคาดีมากๆค่ะ ราคาอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่น บาท มีส่วนลดพิเศษให้นะคะ ถ้าหากสนใจ bmwpremiumselection ไมล์น้อยราคาดีๆ ติดต่อเข้ามาหาพิชาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก ห้า หนึ่ง ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ All about BMW พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ